ทำยังไง นี่ครับนายจะทดลองวิทยาศาสตร์นะครับโอ้ ฟองขึ้นมาแล้ว เขาเรียกอะไร นาย เขาเรียกอะไรครับ ผ้าอะไร มาหยิบขึ้นมาใช้ ทีแรกกลมๆเหมือนเม็ดยาใช่ไหม พอถูกน้ำปุ๊บ อืม เป็นอะไร แทนแทน นายว่าเป็นอะไร ผ้าเช็ดมือ นายใช้เป็นผ้าเช็ดมือแล้วครับ